She gon' pop that.
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างปี สองพันยี่สิบสอง ทุกคนโอเคไหมเราผ่านมันมาได้ด้วยกันแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เราก็มาเปิดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านของครอบครัวตัวบอนะครับ นั่นก็คือแมวหมาของเพื่อนอยู่บ้านเพื่อนนะครับ ก็คือหมาบ้านเพื่อนแมวบ้านเพื่อนก็คือตัวบอใบไม้หมดเลย บุญบาปบัตเตอร์ บุญบาปคือชื่อแมวนะจ๊ะ บุญบาปบัตเตอร์ส่วนหมาก็คือโบกับเบิ้มนะจ๊ะ คือเป็นหมาแมวที่แพงมากแต่ตั้งชื่อได้แบบวันนี้นะครับก็จะมาปาร์ตี้วันปีใหม่บ้านเพื่อนนะครับ ก็เอาของมาจับฉลากกันทุกคน แล้วก็มากินข้าวกันนะครับ อะไรบุญบาปต้องการอะไรอ่ะนี่นี่นี่มานี่มาโชว์นะโอ้บัตเตอร์มาพอฉันจะทำเนี่ยโอ๊ยบัตเตอร์มาบัตเตอร์เดี๋ยวเอาบัตเตอร์ให้ดูบัตเตอร์ขาบัตเตอร์เงี้ยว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 นี่น้องบุญบาปอ้าอย่าดิ้นสิอย่าดิ้นอยู่อยู่ไปเลย <laughs> มันไม่เคยอยู่แต่ถ้าฉันไม่สนใจมันก็คือมันจะมาอยู่รอบตัวฉัน ฉันก็ต้องทำเป็นไม่สนใจมันเนาะเดี๋ยวจะ recap ด้วยกันนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง ผมเนี่ยดิวเนี่ยนะชื่อดิวนะทุกคนไม่ค่อยพูดชื่อตัวเองลงช่องเท่าไหร่ลืมลืมตลอดเลยดิวนะก็จะพาทุกคนไป recap กันนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยช่องชีวิตที่ว่างพาไปไหนมาบ้างนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนดูบ้างนะครับ มาทุกคนเรามาเริ่ม recap กันดีกว่านะ ก็ระหว่างรอเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนอีกทุกคนเลยนะ ก็ไม่อยู่นะจ๊ะ มาก่อนเขาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมา recap กันเริ่มจากเดือนมกราเลยนะ มกราอะไรที่เด่นๆหรอ เพราะว่ามกรามันคือเดือนเกิดเราทุกคน เราจะบอกว่ามกราคือเดือนเกิดเราใช่ไหม จะมีคอนเทนต์แบบเพื่อนพาไปเซอร์ไพรส์พาไปกินเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ที่เด่นๆเลยคือเราได้ไปเริ่มทำบุญวันเกิดที่อยุธยา มีญาติเราชวนไปนะ เราก็ไปกับเขาด้วยไปตั้งแต่เช้าจำได้เลยไปตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็ไปประมาณ ห้าหก วัดนะทุกคน จะบอกว่าได้ไปทำบุญเริ่มต้นปีใหม่ แล้วก็วันเกิดที่อยุธยาคือสวยมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกดีมากๆกับการที่ไปทริปนั้นนะ โดยเฉพาะวัดที่ไปนะ วัด วัดที่ชอบมากๆเลยคือปราสาทนครหลวง จะบอกว่าเราไปอยุธยาเราไปไหว้พระที่อยุธยาแบบตลอดชีวิตเราไปบ่อยมาก แต่ยังไม่เคยไปวัดปราสาทนครหลวงเลยนะ แล้วคือเป็นวัดแรกตั้งแต่เช้าที่เราไปถึงเลยอะภาพมันก็คือแบบมีหมอกจางๆลง แล้วก็มองไปที่ตัวตัวปราสาทนะ โอ้โหสวยมากทุกคน แล้วก็คือแบบได้เดินเข้าไปข้างในก็คือสวยมากๆนะครับทุกคน มีพระพิฆเนศข้างบนปราสาทจะมีพระพิฆเนศอยู่หน้าพระอุโบสถอยู่หน้าโบสถ์ตรงกลางปราสาทอะ ดูแบบขลังมากแล้วเราก็ได้ไปกระซิบขอพร มาด้วยนะครับ แล้ววันเดือนระหว่างช่วงเดือนมกรากุมภามันก็จะอยู่ในช่วงวันเกิดเราใช่ไหมแล้วมกราเราก็มีเพื่อนสนิทอีกสองคนนะที่เกิดเดือนเดียวกับเราเราก็เลยได้โอกาสไปเลี้ยงฉลองกันเขาเซอร์ไพรส์เราโดยการพาไปล่องเรือแม่น้ำนะครับเป็น Meridian Cruise นะครับล่องเรือกินข้าวบนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฟิน แล้วก็ช่วงช่วงต้นปีเนาะมันก็ยังจะมีไฟประดับอยู่สองฝั่งแม่น้ำก็โอเคมากๆเลยทุกคนสวยมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะถ้าใครแบบอยากจะลองไปดินเนอร์สุดหรูบนเรือล่องแม่น้ำชมวิวนะแนะนำให้ลองไปแบบเราขึ้นเรือที่ไอคอนสยามอันนี้สวยจริงๆนะครับแล้วตอนเข้าเดือนกุมภานะทุกคนก็จะบอกว่ามันคือคาบเกี่ยวกับเทศกาลประจำของบ้านเราเลยเชื้อสายจีนแบบเราก็คือเทศกาลไหว้ตรุษจีนนะจ๊ะก็เราส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบจัดการทุกอย่างซื้อของจัดจัดของไหว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำคอนเทนต์พาทุกคนไปช้อปปิ้งซื้อของไหว้ตรุษจีนแล้วก็วันตรุษจีนแล้วก็ทำคอนเทนต์แบบเราไหว้ตรุษจีนยังไงนะครับที่บ้านนะครับไปดูกันได้ชอบมากแล้วปีนี้ก็คือ เดี๋ยวจะจัดให้ใหญ่ขึ้นนะครับกับเซตไหว้ตรุษจีนเดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับเราเราหยุด recap ปี สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้ก่อนนะเพื่อนมาแล้วเดี๋ยว
เพื่อนมาหรือของกินมา
เพื่อนมาของกินมาด้วยเพื่อนซื้ออะไรมา
เฮ้ยเซนทรัล
นี่เพื่อนซื้ออุ้ย My Connection Connect ใจ เออเราก็แค่แบบหมูกรอบกับผลไม้แบบเพื่อนแบบจัด
เอ้าไม่รู้จะเอาอะไรนี่
เอา My Connection Connect ใจมาเดี๋ยวรอดูกันนะมาระหว่างรอเพื่อนให้มาให้ครบจากเดือนกุมภางาน งานไหว้ตรุษจีนใช่ไหมไปล่องเรือแล้วเราก็พาแม่ไปเที่ยว วัดจีนวันเที่ยวเอาให้สุดช่วงตรุษจีนคือแบบ
ทำไมพูดจอจานเป็นอย่างนั้น
ดีที่สุดฮะเราก็ไปตะลุยวังหลังมาพาทุกคนไปตะลุยวังหลังมาอันนี้ก็สุดมากเพราะว่ากินแบบแวะเกือบทุกร้านในวังหลังเลยไปดูกันได้นะจ๊ะแล้วก็ไปกินร้านอาหารเดือนมีนาเราก็ไปกินร้านอาหารที่แบบเห็นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแหละตั้งแต่ปลายปีแล้วแหละว่าแบบอยากกินมากแล้วก็ได้โอกาสสักทีนั่นก็คือร้าน Mickey Diner นะครับที่เป็นร้านสไตล์อเมริกัน breakfast แบบอเมริกันแบบตะโกนว่าเมกาอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละอร่อยมากทุกคนแล้วคือปลื้มมากคือแบบเมนูเขาคือ มันให้ feel แบบอเมริกันจริงๆอ่ะไม่ใช่อเมริกันหลอกๆแบบของทอดก็คือต้องทอดชิ้นใหญ่จานใหญ่ ให้มันแบบจุกเนื้อนมไข่กันไปข้างอย่างเงี้ยอืมดีมากปลายปลายเดือนมีนา เรามีคอนเทนต์หนึ่งคือปังปุมากอันนี้ เป็นรายการว่างไปหมู่พาไปวัด แล้วก็คือเพิ่งรู้ด้วยว่าวัดเนี้ยอยู่แถวบ้านทุกคน นั่นก็คือคอนเทนต์ไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทธารามนะคะ จริงๆเกิดมาบนถนนเจริญนครตลอดชีวิตที่ผ่านมา นี่ไม่เคยรู้จักเลยว่ามีวัดชื่อวัดว่าวัดสุทธารามอยู่แถวบ้านนะจ๊ะ แล้วมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มาก ดังมากอยู่แถวบ้าน ก็คือเพิ่งรู้เพราะว่าคุณอายตานะคะแบบเออ ก็ตามคุณอายตาใช่ไหมแล้วคุณอายตาเขาก็กระซิบมาในคลิปว่าแบบเขาไปไหว้มาแล้วเขาได้เขาโดนนะจ๊ะ ของจริงจริงๆที่วัดนี้เราต้องไปนะ ใครมีโอกาสก็แวะไปได้ที่วัดสุทธารามถนนเจริญนครนะจ๊ะ ของจริงจะบอกว่าปัง ต่อไปมีนาเมษาต้นเดือน ปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษาประมาณเนี้ย ก็คือมีโอกาสได้ไปกิน International Buffet อันดับหนึ่งแบบ ห้า ดาวพรีเมียมหรูเลิศที่ห้องอาหารโกจิที่โรงแรม Marriott Marquis สุขุมวิทนะจ๊ะ อะไรอ่ะ
เลิกรีวิวหุงข้าวก่อนได้ปะ
หุงข้าวให้ฉันไปหุงข้าวก่อนเหรอ
เออ ใช่
หุงข้าวก่อนก็ได้ เออ มาจ้าเพื่อนมาคบกันแล้วจ้า เดี๋ยวจะจับฉลากก่อนเลยจ้าก่อนกินนะครับเดี๋ยวเรากำลังทำฉลากอยู่
ของเล่นนางไปไหนแล้วอ่ะน้องอ่ะ อยู่นู่น
เรามีกันห้าคนใช่ไหม
อื
ทำไม
เห็นใครเพิ่มเหรอ
<laughs> ไม่
ม
มาห้านะ
ทำไมทำไมรู้สึกแบบมีแค่นี้หรอ
มาแค่นี้นะหรือว่าเราเห็นของกินเราตกใจว่ามีแค่นี้หรอ
ใช่ ของกินมันเยอะมากอะ แล้วเรามากันห้าคนหรอ
คือตอนที่แบบ เออ ตอนที่แบบเห็นแบบ
โอเคเสร็จแล้ว ทำฉลากเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันดีกว่า
ลุ้นมาก
โอ้น้อยออกก่อนเร็ว โอ้น้อยออกกันก่อน
น้องเป็ดบอกลุ้นมากกลัวได้ของพี่
โอ้น้
ไปปลายเลย
ไอ้เหี้ยสอง
อย อะไรอ่ะ
สามสิบยี่สิบ
สองแปดอะกูให้
โอ้นายอ่ะ
มึงเป่า
อุ๊ย
เปล่า
ยิงฉุบ
เป่าฉุ
เปล่า
กัน
มา
โคตรสวยเลย
ใครได้จับคนแรกมึงกับโจ้อะเป่ายิง
เออใช่
เริ่มครับ
ฉุบกัน อ่ะมึงคนแรก
โอ๊ย
ใหญ่เกิน
ขอได้ของตัวเอง
เออ เปิดมาของตัวเองนะ
เอา
อ้าวได้ของโจ้
เอาแล้ว โอ้ยเลิก
แต่แต่โจ้ต้องได้ของจริงป่ะ อะไรอ่ะ
ไม่
ไม่ไม่
โอ้ไม่ติดกลับถ้าได้จริง
เปลี่ยน ขอสลัดสิทธิ์ที่จะ
หนึ่งที่บอยบอก
มันเหมาะมันเหมาะกับบ้านมึงมาก
บอใบไม้นะ
เออแต่เราอะเอาเอาที่มันใกล้เคียงกับ
อ่ะโอ้ยได้ของดิวโอ้ยของดิวของดิว
น้องเป็ดลุ้นมากอะใจแทบขาด
ฝั่งไหนสั่ง
อ่ะดิวจับอ่ะดิวจับ
เราต้องแกะดูว่ามันตรงกับบอใบไม้
ดิวจับนะ
ไม่เดี๋ยวเปิดพร้อมกันดิจับก่อน
อ่ะได้
จากเมื่อเช้าเมื่อเช้าที่เราไปทำบุญมาที่วัดบางพัง
อ่า
เราก็ขอให้แบบว่า
ใช่ใช่
ไม่ใช่ของกินจริงๆนะ
ตอนแรกบอใบไม้จะเอาใบกระท่อมมา
เหลือแค่สามอันแล้วเอ้ยสองอันแล้ว
มันกินมันจะเป็นของกินไง
ของพี่พีท
โอ้ยเป็น
เอ้ยของพี่พีทได้ของพี่พีท
แล้วเป็นได้ของพี่มา
ชิบชิบหายแล้วเหลือพี่กับเป็ด
อันไหนพี่พีท อันไหนพี่พีทเย้
ชิบหายแล้วเลย
มีแววมีแวว
ได้ของพี่พีทจ้า
ไม่ ไม่เราเลือกได้เอากลับบ้านตัวเอง
ซ้ายหรือขวา
ขวาแล้วกัน
ลุ้นมาก
ขวาไป เปิดพร้อมกันมาเปิดพร้อมกัน
เป็ดว่าเป็ดได้ของพี่ปิงแน่ แล้วบ้านเป็ ก็คือใช้ไม่ได้ไม่เหรอ
ไม่จริงด้วย
แรงมาก
ป้าน้อย
สงสาร
แซวเล่นแซวเล่น
โอ้ยน่ารัก บอกลองนั่งไงบอกใบไม้แล้วเป็นรูปโบด้วย
อ๋อบอบอ
ไหนถือของดีเร็ว
โชคดีนะที่พ่อมันได้อ่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ไม่ได้ของพี่เอาของพี่ปิงไปเลย น่าสงสารอ่ะ หนักด้วย
วิ โอ้ยเอาไม่ถูกมีนะ
อุ้ยสวย
โอ้ยบาร์
Bath Body Works โอ้ยขอบคุณค่ะดีมาก
ดี้ โกลเด้นนี้ดีกว่า
และนี่ก็คือ
หมดยัง
ปาร์ตี้
ยังไม่รวมของหวานนะของหวานไม่รวม
ยังไม่รวมของหวานไม่เป็นไรแต่เขากิน อันนี้คืออาหารปาร์ตี้
อันนี้เขาควรจะอยู่ที่อะไร
อยู่เป็นแกล้มแกล้มข้างๆเมื่อกี้ก็คือจับฉลากกันไปแล้วแล้วกำลังจะกินข้าวนะจ๊ะตะกี้ที่โชว์ให้ดูเป็นไง
พิซซ่าเปล่า ขยับมาหน่อยไหม
เป็นแบบพิซซ่าคือเป็น international buffet มีหมูกรอบมีพิซซ่า มีทะเลดองต่างๆเริ่มไม่อิ่มก็สั่ง
นี่
คืออะไรวันนี้ปล่อยจอยสุดๆใช่ไหม
ใช่ใช่ จอยส่งท้ายปี
ใช่วันนี้ปล่อย
น้ำหนักไม่เจ็ดสิบไม่กลับ
แต่เราจอยตั้งแต่เชียงใหม่แล้ว
ใช่เราปล่อยจอยกันทุกทีทุกวันที่เจอกันไม่ได้นะข้าวกันดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวจะกิน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะทะเลดองเราจะเริ่มกินแซลมอนดอง
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเม็ดเลย
คือนางขายดีเพราะว่า นางถูกอ้าว
จิ้มน้ำ
ว้าย
ทำไมไม่ได้จิ้มจิ้มหรอ
จิ้ม อ่า
อร่อยอะไรหรอ
ถ้ากินแค่เนี้ยก็อร่อยแล้วอะ
จริงเหรอ
หืม
ต้องจิ้มน้ำจิ้มกินพริกไปด้วย
พี่ป้อม ไม่กินเสียใจจริงๆนะ
คือคิวอะยาวมากโจ้อันนี้ต้องใช้ connection ไปจองนะเนี่ย
อร่อยมากทะเลดองยี่ห้ออะไรมาเดี๋ยวจะขอบอก
ทะเลดองยี่สิบ
ทะเลดองยี่สิบที่ซื้อที่
ขายของ
เซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์
Center Point of Siam Square ดีน้ำจิ้มคือแบบน้ำจิ้มตะโกนว่าเฮ้ตะโกนว่าเผ็ด
อาหารอะไร
สองทีมงานสองพี่น้องแฝดกัน
ขอโทษนะคะ
เรียกสลับเรียกสลับ
น้องหมดแล้ว
ข้าวสุกข้าวสุกเสียงนี้คือข้าวสุก ตกใจ อันนี้คือเรื่องยิ่งใหญ่ของปีนี้
ตักตักใส่ถ้วยมาเลยตักใส่ถ้วยมาเลย
ในชีวิต
สลัดล็อกเกอร์เอาออก อืมอร่อย เนี่ยไม่มีใครไปกินร้านอาหารอินเดียกับกูได้เลย
ไปได้
ไม่ไม่ไปไม่ไป
ไปแล้วไหม
บางบางเมนูได้
ไปไหม
ไม่ได้
อยู่ตรงข้ามคอนโดเลยนะร้านที่ร้านประจำอยู่
ไม่ได้
ปลาร้าแผ่นใหญ่มาก เป็นมากิ มากิทะเลดอง
เราต้องแบบดินดิบได้ไหม
ดีมาก เลี้ยงฉลองจับฉลากปีใหม่กับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขอมานั่ง recap กันต่อเลยนะ เรา recap กันถึงไหนนะเมื่อกี้กินห้องอาหารโกจิที่ที่โรงแรม Marriott Marquis สุขุมวิทนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นห้องอาหารที่ประทับใจมากๆที่สุดของปีที่แล้วแล้วที่เป็น International Buffet นะ เพราะว่าคือแบบรู้เลยว่าวัตถุดิบทุกอย่างที่เขาเลือกก็คือพรีเมียมมากๆนะครับ ใครที่เป็นสายกินแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็ชอบกินอาหารแบบหลากหลาย ก็แนะนำนะว่าให้ไปกินที่ Marriott Marquis สุขุมวิทนะครับ ห้องอาหารโกจินะจ๊ะ แล้วก็ที่พีคๆของเดือนเมษาอีกก็คือก็เป็นทริปแรกของปีนะที่เราได้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ก็คือขับรถกันไปนะกับดาราประจำช่องอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออีบอลนะครับ หรือเฟซี่นั่นเอง ก็ไปกันที่ปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ ก็ไปพักที่โรงแรมวารีนารีสอร์ทนะครับ อยู่ที่หาดปราณบุรีเลยนะ ก็เป็น ครั้งแรกเลยแหละ ที่เราเคยไปเที่ยวปราณบุรีแล้วก็นอนที่ปราณบุรีเลยนะครับ เพราะปกติก็คือจะแค่ขับรถไปถ่ายรูปริมชายหาดที่ปราณบุรี แล้วก็กลับเข้าไปนอนที่หัวหินนะ แต่รอบนี้เราได้ไปนอนที่ปราณบุรีเลย แล้วก็ทริปนี้ไฮไลท์สำคัญก็คือคลิปที่เราไปเดิน trekking trekking ปีนเขาเขาสามร้อยยอดนะครับ เหนื่อยนะ ธรรมชาติมากๆ ทางเดินก็แบบลำบากอะเพราะมันยังธรรมชาติอยู่ มันไม่ได้มีบันไดทำให้เดินแบบสะดวกสบายนะก็ต้องปีนหินปีนปีนป่ายเกาะต้นไม้กันขึ้นไปนะครับ แต่พอไปถึงยอดเขาแล้วคือวิวร้อยล้านจริงๆทุกคน คุ้มมากๆนะ แต่แนะนำให้ไปแบบเราก็คือไปขึ้นตอนเช้านะ ให้ไปขึ้นแต่เช้าเลยมันจะได้ไม่ร้อนนะจ๊ะ เออ ก็คลิปเชงเมงก็โอเค สนุกดีเป็นการรวมญาติใน สอง ปี สาม ปี เพราะว่าโควิดไงไม่ได้ไปเชงเมงมาใช่ไหมแต่ปีนี้ได้ไปปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราไปกันครบแบบครบจริงๆนะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่าก็ยังกลมเกลียวกันอยู่นะจ๊ะ อ่า ช่วงปลายเมษาต้นพฤษภานะครับ เราก็ไป กินร้านอาหารเกาหลี อันนี้เพื่อนๆแบบแนะนำมาก็เลยนัดกันไปนะครับ เป็นร้านอาหารเกาหลีที่มาจากกรุงโซลเกาหลีใต้เลย แล้วเป็นร้านแบบได้มิชลินมาด้วยนะครับ นั่นก็คือร้านอาหารเกาหลี อ่า ชื่อว่าบุ๊กมาโกนะครับ บุ๊กมาโกเนี่ยก็เป็นร้านอาหาร original แบบเกาหลีจริงๆนะครับ เจ้าของเป็นคนเกาหลีสูตรแบบเกาหลีจริงๆนะครับ แล้วได้มิชลินไกด์ด้วยนะครับ อยู่ตรงข้างๆกับเกตเวย์เอกมัยนะครับ ใครที่อยากลองก็ลองตามกันไปกินได้นะ อร่อยนะ แบบรสชาติ original จริงๆแหละ เดือนนั้นเดือนพฤษภา ก็ไปไหว้พระมานี่อันนี้ก็ดีไปไหว้พระที่อันนี้แนะนำอีกที่นะไปไหว้พระอินทร์นะครับที่วัดดาวดึงส์นะครับตรงอยู่ตรงทางเข้ามันอยู่ตรงตีนสะพานปิ่นเกล้านะวัดดาวดึงส์จะมีพระอินทร์อยู่ในศาลาของเจ้าอาวาสเราเข้าไปกราบสักการะกันได้นะครับแล้วก็ขอชี้เป้าอีกว่าข้างๆศาลานะจะมีท้าวเวสสุวรรณปรางที่แบบเป็นรูปหล่อที่แบบดูดีดูหล่อเหลา ให้สักการะด้วยนะครับปางเทพบุตรมั้งถ้าเรียกไม่ผิดนะ อืมเดือนมิถุนาก็เริ่มด้วยพาไปกินพาไปกินที่พาไปกินที่ร้านอาหารตามสั่งริมแม่น้ำวิวหลักสิบล้านร้อยล้านกันไปเลยนะอยู่แถวบ้านอีกแล้วทุกคนอยู่เจริญนครยี่สิบเก้านะชื่อร้านเพชรเจ้าพระยาร้านนี้แซ่บจริงๆนะครับอาหารอร่อยร้านอาหารเพชรเจ้าพระยานะครับอร่อยจริงๆอันนี้แนะนำแล้วก็วิวสวยด้วยนะเห็นเอเชียทีเห็นฝั่งตรงข้ามเต็มไปหมดเลยกลางๆเดือนเราก็ได้มีโอกาสออกไปเที่ยวอีกแล้วนะครับกับเอเฟซี่กับเอบอนเหมือนเดิมเลยก็คือ ไปเที่ยวกันที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะนี่เราก็บินไปถึงแล้วก็ทัวร์เกาะลันตารอบเกาะเลยนะสนุกมากๆเลยแล้ววันที่ไปอ่ะคือตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะมีฝนตกด้วยนะมันเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วทุกคนแต่ก็โชคดีที่มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ฝนไม่ตกเราก็รีบขับมอไซค์กันออกไปทัวร์รอบเกาะเลยนะครับก็พาทุกคนแบบไปเที่ยวจุดต่างๆที่น่าสนใจบนเกาะลันตาใหญ่ให้ทุกคนดูนะครับกลับไปดูได้นะท้ายเดือนมิถุนาเราได้ไปร่วมเดินในงานเทศกาล Bangkok นิรมิตนะครับที่เป็น Pride Month นะเป็นการ Celebrate Pride Month ก็คือไปเดินที่ถนนสีลมนะก็ได้เจอกับแบบ ที พี เอ็น Group นะครับที่พานางงามตอนนั้นเขาประกวดอะไรกันเสร็จนะที่มีแบบ พี่ๆสาวสองเขาประกวดกันนะเขาก็พาไปเดินในงานด้วยนะได้ไปสัมภาษณ์หลายๆคนแล้วก็ร่วมเดินร่วม Celebrate Pride Month กับพวก กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์ของเดือนมิถุนาละกรกฎาจ้าได้มีโอกาสไปกินร้านหมูกระทะ ที่แบบถูกใจถูกจริตแล้วเราให้เป็นอันดับหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง เลยนั่นก็คือเฮียเชลหมูกระทะนะครับที่เจริญนคร สี่สิบหก นะเป็นของดีฝั่งธนจริงๆเพราะว่าร้านนี้เขาทำวัตถุดิบได้สะอาดเรารู้เลยว่าเขาไม่ได้ไปซื้อแบบหมูหมักแบบเป็นกิโลอ่ะเขาซื้อหมูมาหั่นแล้วหมักเอง สะอาดและอร่อยนะครับกรกฎา มีโอกาสได้ไปกินร้านมิชลินหนึ่งดาวของกรุงเทพชื่อดังนั่นก็คือร้านเจ๊ไฝนะจ๊ะเราไปรอคิวให้เพื่อนๆสองชั่วโมงจำได้เลยแต่เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเจ๊ไฝเขาถึงได้มิชลินนะเพราะว่า รสชาติอาหารของร้านเจ๊ไฝก็คือ อร่อยจริงๆนี่แหละคือรสชาติของมิชลินทำให้เรารู้ซึ้งเลยแต่ก็ราคาก็แรงเหมือนกันนะครับทุกอย่างจานละ หนึ่งพัน บาทจ้า อ่ะ ต่อไปกรกฎา สิงหา เริ่มเข้าอาสาฬหะ เข้าพรรษานี่ เราก็ พาไปอีกหนึ่ง International Buffet ที่ดีเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Wisdom International Buffet เราก็ได้ทำคลิปไปกินตามรอยพี่แจ็คสันหวังที่ร้านอาหารถูกและดีของฟู้ดแลนด์นะครับ ข้าวผัดอเมริกันของ พี่แจ็คสันหวังเขาเขาชอบเราก็ต้องไปกินนะครับ ในฐานะแฟนคลับหนึ่งคน กันยาทุกคนเดือนกันยาเป็นเดือนที่เราได้ออกนอกประเทศครั้งแรกหลังจากโควิดนะครับ นั่นก็คือเราไปลาวกับเพื่อนๆทุกคนเราไปเวียงจันทร์เราไปวังเวียง จะบอกว่าเป็นทริปที่แบบสนุกมากต้องขอขอบคุณพี่ปิงอีกครั้งนะครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่ลาวนะที่พาเราท่องเที่ยวเจ้าของร้านกินดื่มอันดับหนึ่งของเวียงจันทร์เลยนะร้าน The Lighthouse นะคะใครที่ไปเวียงจันทร์ห้ามพลาดในการไปนั่งชิลหรือไปนั่งกินข้าวได้ที่ร้าน Lighthouse นะครับอยู่ใจกลางเวียงจันทร์เลยทุกคนเราจะบอกว่าทริปลาวนะเป็นทริปที่เราประทับใจมากเลยอะมันเป็นแบบ คือเป็นทริปที่เราไม่ได้ plan แต่พอไปแล้วทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยอะทั้งของกินทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่าง ดีแล้วอีกอย่างนึงค่าเงินถูกด้วยครับ ตุลาคม ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์อะไรมากในช่วงตุลาเพราะว่าเราจำได้ว่ากลับมาจากลาวแล้วเราป่วย แอบไม่สบายไปเป็นอาทิตย์เลยแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะเรายังไม่เคยเป็นโควิดทุกคนยังรอด ยังรอดทุกซีซั่นนั่นแหละจะบอกว่าช่วงตุลาคมเรามาพีคตอนช่วงปลายเดือน ตุลาคมเพราะเรา ไปไหนจ๊ะเราไปจังหวัดพังงานเอ้ยไม่ใช่จังหวัดพังงานสิเอ้ยเราไปจังหวัดสุราษฎร์เราไปเกาะพังงานจ้าตั้งใจไปงาน full moon party เลยที่ไปเนี่ยจองไปกับเพื่อนคือ ไป full moon party กันที่เกาะพังงานนะครับการไปเกาะพังงานครั้งนี้ unexpected อีกแล้วที่เราไปพักนะเจ้าของเขาอะพาเราเที่ยวรอบเกาะเลยเว้ยแล้วเราทำให้เรารู้ว่าเกาะพังงานอะมันไม่ได้มีแค่ full moon party เว้ยคือมันมีธรรมชาติมีหาดที่สวยสวยมากๆเป็นหนึ่งเกาะที่แบบน่าไปจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือร้านอาหารดีทุกร้านที่เราไปกินกลับไปดูกันได้เลยนะครับที่ อ่าคลิปทริปเกาะพังงาน สามสี่ คลิปที่เราทำไว้นะสนุกมากๆนะครับและสวยมากๆด้วยเกาะพังงานเราแนะนำเลยค่ะปีหน้าช่วง high season จองกันไปนะครับสมุยพังงานไปเลยแล้วก็เข้าเดือนพฤศจิกานะพฤศจิกานี้ก็คือเรามีสองทริปติดเลยทริปแรกคือทริปกระบี่ไปเป็นเพื่อนไอ้แม็กนะครับดาราในช่องอีกคนหนึ่งก็คือแม็กมันไปอ่ามันไป business trip เราก็เลยตามไปด้วยไปเป็นอยู่เป็นเพื่อนมันนะมันกลัวผี ก็คือกระบี่ก็คือเราก็ไปชิวๆมันเป็นหน้าฝนก็เที่ยวไหนไม่ค่อยได้ก็จะไปพาทัวร์กินในจังหวัดกระบี่อะไรอย่างงี้นะก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับก็ได้ไปนอนที่อะไรนะ hotel เอ่อที่ Beyond Resort กระบี่แล้วแจ็คพอตว่าจองได้อัปเกรดเป็นห้อง Grand Sea View Suite นะครับก็คือทั้ง balcony ทั้งระเบียงทั้งชั้นตรงนั้นนะเป็นห้องนอนของเราเว้ยคือแบบใหญ่โตพรีเมียมห้าดาวหรูสุด อ่ะหลังจากกระบี่ปุ๊บเราก็ได้ไปน่านทันทีต่อกันเลยนะกระบี่กลับมาจากกระบี่ประมาณ สองสาม วันบินต่อไปจังหวัดน่านเลยจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเที่ยวจังหวัดน่านแล้วเราอยากจะตะโกนว่าสวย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 ทุกมุมเลยแล้วอากาศตอนเช้าก็เย็นมากๆคือแบบให้ไปดูคลิปน่านนะเราจะพูดแบบย้ำๆหลายๆทีเลยว่าเราหลงรักน่านมากๆนะครับจะพยายามกลับไปให้ได้ทุกปีเลยนะครับที่จังหวัดน่านรักน่านมากจริงๆทั้งในตัวเมืองแบบเมืองสะอาดคนก็ดีนะครับแล้วก็ธรรมชาติในน่านก็สวยมากๆแบบสวยตะโกนว่าสวยแล้วก็เข้ามาเดือนธันวาคมต้นเดือนเลยเราก็ไปเชียงใหม่เลย ต้นเดือนปุ๊บบินไปเชียงใหม่ไปเที่ยวทริปเชียงใหม่กับเพื่อนๆนะนอนที่อนันตราโฮเทลและทำ hotel tour ไว้ด้วยนะอนันตราเชียงใหม่นะครับโรงแรมดีมากๆนะตะโกนอีกทีว่าโรงแรมหรูห้าดาวดีมากๆนะครับแล้วก็ได้ไปมูวัดลับที่เชียงใหม่นะวัดท่าหลุกกับวัดท่าเดื่อถ้าใครที่ดูอยู่ก็ลองตามไปได้นะครับเราจะบอกว่าเป็นวัดลับในเมืองเชียงใหม่จริงๆนะไม่ค่อยมีคนรู้ก็คือมีคนไปบนแล้วได้ตามที่ต้องการด้วยจ้าแล้วก็ไปเที่ยวรอบๆตัวเมืองเชียงใหม่ไปกินเน้นกินเลยอาหารเมืองร้าน
กล่องข้าวเมือง
คือดีมากๆนะครับ น้องหลับแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างครับกับปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ก็ recap ให้ทุกคนดูแล้วนะตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงจะเข้าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่าช่องชีวิตฮีว่างได้ทำอะไรลงไปบ้างนะครับ <laughs> โอเคทุกคนยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยมีความสุขสุขภาพดีร่ำรวยเงินทองปังปังปังกันไปด้วยกันทั้งปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเอ็นดูช่องชีวิตฮีว่างอย่างนี้ตลอดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ feel free to comment คลิปไหนก็ได้เลยนะครับ ก็คือให้ทุกคนมาพูดคุยกันนะครับที่คอมเมนต์นะ มาคอมเมนต์ถาม มาคอมเมนต์ติชมแนะนำอะไรกันได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปกี่คลิปก็ได้ทุกคลิปเลยก็ได้นะครับ ยังไงก็วันนี้ขอไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ Happy New Year ครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม แน่ๆครับ บายครับ